กลับเข้าสู่รายการหัตถจิตนะคะสำหรับช่วงนี้คุณผู้ชมยังสามารถส่ง SMS เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นกันได้นะคะสำหรับใครอยากจะลุ้นเป็นผู้โชคดีด้วยกับหยกน้ำผึ้งคชสารก็เหลืออีก2ท่านด้วยกันนะ
ครับ ครับส่งเข้ามา
รีบส่ง SMS เข้ามาร่วมลุ้นกันได้นะส่วนใครที่อยากจะไป ร่วมการแห่พระ 14 กุมภาพันธ์นี้ต้องบอกว่าข้างนอกนี่โทรศัพท์น้องๆรับกันมือหงิกเลย
โอ้โห สายไหมเลยครับนะแต่เพียงแต่ว่าท่านผู้ชมนะฮะโทรสอบถามตรงนี้แล้วหมายเลขเบอร์โทรดังกล่าวนี้ครับ
ค่ะนะก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะสำหรับใครที่ตั้งใจว่าจะไปร่วมพิธีแห่อัญเชิญองค์พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันร่วมกันนะคะครั้งนี้
วันวาเลนไทน์
จะได้ไปกันเป็นแบบคาราวานเลย
ครับจะได้ใส่เสื้อเฉพาะตัวนะครับกับพระพุทธหารจอมราชันนะครับศรัทธาครูบูชาพระนั่นเองนะครับ
จ้ะเอาล่ะตอนนี้มา SMS กันต่อเลยดีกว่าค่ะ
มาที่ SMS นี่นะครับ
คุณธนกรถามแม่ย่านางนะคะ146บูชาอย่างไรแล้วก็จะใช้รถทำอาชีพอะไรดี
ครับ 146นะครับคำว่าการบริหารจัดการไม่ได้เลยนะครับเป็นได้อย่างเดียวว่าเป็นคนกลางจัดซื้อจัดขายนะครับแล้วก็นายหน้าไปได้ดีไปได้สวยนะครับแล้วก็เลขทะเบียนนี้146นะครับแนะนำให้บูชาสักการะหลวงปู่ทวดนะครับประจำรถจะดียิ่งเลยนะครับ รถคันนี้พร้อมกับลายเซ็นนะครับคุณธนากร
คุณธนกร ด้านบนนั้นคือเบอร์โทรศัพท์ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดหรือว่าลงทะเบียนกันได้นะคะ
สอบถามเข้ามา ครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณสุพัฒน์เลขบ้าน54ตอนนี้ดีหรือเปล่าแต่ที่อยู่ที่นี้ค่ะ
ครับคือจำลังกี้บอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ผมวิเคราะห์เรื่องที่อยู่ก็สนใจนะดีครับ5กับ4แล้วรู้สึกว่าจะเป็นเลขมงคลด้วย
นะคะ
เมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
นะครับแต่คุณไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับกับบ้านนี้แล้วทำยังไงดีผมแนะนำนะให้คุณมีผู้ด่างนะครับในบ้านนะในห้องน้ำนะครับแล้วไว้ครั้งแรกนะเขาจะเหี่ยวเฉาแล้วก็ปลูกต่อนะจะดูดซึมซับของไม่ดีของเสียออกไปจะมีปัญหาเรื่องการเงินเล็กน้อยแล้วปีนี้นะฮะเขาบอกว่า เสริมอำนาจทรัพย์ด้วยการนะสละทรัพย์ปัจจัยพิมพ์หนังสือตำรับตำรานะถวายองค์สามเณรนะครับพระสงฆ์องค์สามเณรยิ่งดีครับสุพัฒน์นะอ้าวลายเซ็นนี้เลยครับลายเซ็นที่จะมอบให้คุณสุพัฒน์
คุณผู้ชมส่ง SMS เข้ามาได้นะให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวแล้วก็ออกแบบลายเซ็นกันนะคะ
ลายเซ็นครับ
SMS ต่อมาค่ะ การกรวดน้ำลงบนกระถางต้นไม้กับการกรวดน้ำลงพื้นดินให้ผลเหมือนกันไหมหรือเปล่าคะครู
นะครับ การกรวดน้ำนะฮะน้ำนะในกระถางก็มีดินนะครับในพื้นก็มีดินคือเหมือนกับข้าพเจ้าก็ฝากนะครับน้ำที่หยาดไปด้วยน้ำใจด้วยแรงอนุโมทนาด้วยสายกุศลเนี่ยลงพระแม่ธรณีพระแม่ธรณีจงจำข้าพเจ้าไว้ด้วยว่าข้าพเจ้าเนี่ยให้กุศลนี้กับใครใครนะฮะเขาก็จะได้รับทราบรับรู้นะบางคนก็จะใช้ใบไม้รองต่างๆนะฮะ ฉะนั้นแล้ว กรวดน้ำแห้งก็ได้กรวดน้ำที่นะหยาดลงมาจากนะอาจจะเป็นไอ้ที่คันรองต่างๆนะครับหรือแม้แต่ถ้วยแก้วก็ตามนะครับเราก็ต้องจิตตั้งใจจะเทสาดโค้งไปไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เป็นการสำรวมระวังนะฮะครับไม่ดี
ค่ะ
ทำได้ครับ
ฉะนั้นจะเป็นกระถางต้นไม้หรือว่าจะเป็นพื้นดินก็เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณมาลีมีกรรมอะไรบ้างคะ
ครับ
ตอนนี้ลำบากมากจะทำยังไง
กรรมสภาวะตอนนี้นะฮะถ้าคิดเรื่องสังภาวะกรรมเนี่ยของคุณนะจะมีกรรมซ้ำซ้อนเกิดขึ้นกับคนรักคู่ครองคนใกล้ชิดนะมีเหตุต้นผลปลายกับเรื่องของทรัพย์ฉะนั้นทรัพย์มีปัญหาแน่นะครับในเรื่องของการเงินเงินเนี่ยมาจากเรื่องของการล้อลุ่มเกิดขึ้นจากสภาวะกรรมคงเดิมเกิดคนรักที่เรานะพัดผ้าเข้าไปหรือว่าเราเคยร่วมลงทุนนะหรือว่า เบียดบังการเงินเขาแล้วเขาก็ไม่ได้คืนไปเขาก็มีสภาวะกรรมซ้ำซ้อนแล้วทำยังไงดีแนะนำนะครับให้คุณชำระหนี้สงฆ์ค่าน้ำค่าไฟบ่อยๆแล้วสิ่งต่างจะทำให้มาลีผ่อนคลายนะครับมาลีลายเซ็นนี้เลยครับคุณมาลี
คุณผู้ชมส่ง SMS เข้ามาได้นะคะสำหรับหยกน้ำผึ้งคชสารเหลืออีก 2ท่านด้วยกัน
ครับ ครับ
SMS ต่อมาค่ะ
แจกเลยครับ
คุณสุวิมล
ท่านนี้เลยครับ
น่าจะเป็นเนื้อคู่นะเนื้อคู่ลักษณะอย่างไรแล้วก็กราบอาจารย์ถามหนูขอลายเซ็นค่ะ
เนื้อลักษณะอย่างไรนะครับก็มีหนังกำพร้านะครับก็เนื้อแท้นะครับเอาฟัง
เนื้อ คือว่า
นะครับเราทีมงานยิ้มเลยมันเรื่องจริงนะครับว่า สภาวะการเงินของคุณเนี่ยฮะเอาการเงินก่อนเนื้อคู่อย่าเพิ่งถามการเงินคล่องตัวนะครับแต่ว่าลักษณะเนื้อคู่คนใกล้ชิดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนผิวสองสีเป็นคนร่างเล็กนะฮะแต่หัวใจเต็มร้อยเต็มล้านอายุมากกว่า 3-5 ปีฉะนั้นแล้วเป็นลักษณะนี้เลยครับนั่นแหละคือเนื้อแท้
จ้าคุณ ค่ะคุณสุวิมล
คู่แท้ เนื้อน้องเมื่อตรงคู่เนี่ยครับผมอ่ะลายเส้นนะครับ
เนื้อคู่เอง แล้วก็ได้รับหยกน้ำผึ้งคชสารไปด้วย
เห็นไหมโชคดีแล้วเลยครับนะฮะมานะครับลายเส้นนี้ครับ
SMS ต่อมาค่ะ
ที่คุณ
คุณสุจิตรานะคะเลขทะเบียนรถ
ครับ อ๋อ
7993 วันที่ 15 ธันวาคมเนี่ยเกือบเจออุบัติเหตุยางรถที่ยางรถค่ะครู
เพราะอะไรนั่นเจอนะฮะเท่าไรจังหวะคือเราก็กลัวนะฮะบางครั้งเนี่ยเราก็กลัวว่ารถไม่จะดังรถคันนี้เป็นยังไงหรือเปล่าจะเกิดเหตุอีกไหมเกิดครับนะฮะระวังเรื่องรถลานะฮะล้อยางรถนะครับกับเรื่องของท้ายอยู่ข้างตรงข้ามกับยางรถที่เป็นอยู่มีเกิดเหตุอีกประมาณนะฮะฟังดีๆนะครับ3 อาทิตย์ 3 สัปดาห์ก็พอดีเลยนะช่วงประมาณต้นมกราคมวันอังคารเป็นต้นไปถึงวันเสาร์ต้นมกรานะครับสัปดาห์นั้นต้องระวังนะเอาเลขมงคลนะครับเลขมงคลนะฮะที่จะมอบให้คุณนะครับก็เสริมเติมเต็มคือเลข3และเลข1สุจิตาไว้ในทะเบียนรถเลขบ้านนะฮะหรือแม้แต่เบอร์โทรยิ่งดีครับ
และมงคลด้วย จ้ะ
ไปเซ็นไหม
ลายเซ็นด้วยค่ะ
ได้เลยครับมอบให้เลย
ด้านบนใครที่จะโทรเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเบอร์โทรศัพท์ด้านบนสามารถที่จะโทรเข้าไปพูดคุยกับทางทีมงานได้
สุจิตานะครับ
SMS ต่อมาค่ะ
ถามกันเข้ามาท่านผู้ชมครับ
ถามให้คุณแม่นะคุณแม่หนูนิดแม่ปวดหลังและปวดแขนมาหลายปีแล้วไม่ดีขึ้นมีกรรมอะไรคะ
ครับ จะทำบุญนะครับคุณแม่หนูนิดนะครับเอาฟังแล้วกันนะครับ ให้แม่อ๋อแม่ชื่อหนูนิดเหรอฮะ
น่าชื่อคุณแม่หนูนิดค่ะ
ครับคุณแม่แล้วกันนะฮะจากชื่อนี้นะครับผมบอกว่าการปวดหลังปวดเอวเนี่ยรวมถึงเรื่องของกล้ามเนื้อที่อักเสบนะฮะปลายเท้าปลายมือปลายแขนเนี่ยจะชาเริ่มต้นก่อน แล้วเหมือนในสภาวะการนอนหนึ่งนะฮะสภาวะการกระดูกที่นะผิดโครงสร้างไปเนี่ยกดทับนานหลังปวดนะมีปัญหาเรื่องของท้องแขนด้วยยกไปขึ้นอ่อนล้าโรยแรงนะสภาวะนี้เกิดขึ้นกับสภาวะการปวดเจ็บส่วนหนึ่งแล้วก็สภาวะกรรมเพราะเราไปเบียดบังเบียดเบียนกับการที่ว่าทำร้ายร่างกายสัตว์แล้วมันไม่ตายมันก็เลยแรงอาฆาตแล้วสัตว์พวกนั้นเป็นสัตว์ที่ประเภทเป็นกลุ่มเป็นคณะทำบ่อยๆเข้าก็มีปัญหา
อืม
ให้คุณนะหัดนั่งเจริญกรรมฐานสมาธิให้อภัยทานเยอะๆรวมถึงมีโอกาสเนี่ยทำบุญสร้างกุศลให้กับเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสเรื่องการศึกษาก็ดีนะครับ ตามนั้นเลยครับ
เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมยังสามารถส่ง SMS เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวออกแบบลายเซ็นกัน
ครับ
ยังเหลือผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะมาลุ้นว่าจะเป็นใครด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ส่วนตำราความเชื่อโบราณนะคะ วันนี้เป็นเรื่องราวของหินค่ะ หินเฮมาไทต์
ครับ
ถ้าเกิดสวมใส่เป็นเครื่องประดับแล้ว หรือว่าบูชาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันพักกันสักครู่ค่ะ
ครับผม